สวัสดีครับ ผมคุณครูกิติพล นิธิเบญจพล การเพาะเมล็ดพันธุ์แห่งความสุขในการเรียนรู้ลงกลางใจของนักเรียน สามารถทำให้นักเรียนเป็นบุคคลแห่งการเรียนรู้ตลอดชีวิต การเรียนรู้สืบค้น แลกเปลี่ยน ปรับปรุง และพัฒนา เป็นทักษะที่สำคัญที่จะเสริมสร้างชีวิตความเป็นอยู่ที่มีคุณภาพให้กับนักเรียนในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด ครับ
โรงเรียนบ้านด้ายเทพกาญจนาอุปถัมภ์เป็นโรงเรียนถิ่นชนบทที่มีคุณภาพทางการศึกษา ขับเคลื่อนการสอนด้วย Active Learning วิชาภาษาจีนจัดเป็นรายวิชาเพิ่มเติมในระดับชั้นประถมศึกษาและมัธยมศึกษา ผมจึงใช้เทคนิค จี แพท ไฟว์ Step เป็นหลัก สอดแทรกเทคนิคการสอนภาษาแบบ พี พี อาร์ พี และผสมความสนุกด้วยกระบวนการ ห้า ขั้นของกิจกรรมลูกเสือ นักเรียนจะได้รับคลิปนำไปเรียนรู้ก่อน เทคนิคนี้ก็คือ Flip Classroom เมื่อถึงคาบเรียน นักเรียนจะได้รับการนันทนาการหรือ Brain Gym เพื่อเปิดสวิตช์แห่งการเรียนรู้ โดยพัฒนาการทั้ง สี่ ด้าน ได้แก่ ร่างกาย อารมณ์ สังคม และสติปัญญา ต่อด้วยการทดสอบก่อนเรียน เช็คชื่อ แล้วขานรับด้วยคำศัพท์ภาษาจีน ตามเนื้อหาที่ให้ไปศึกษา ขั้นตอนนี้เป็นการ Recall and Gathering จากนั้นเข้าสู่การสอนด้วยสันทนาการสากล พี พี อาร์ พี P ตัวที่หนึ่งคือ Presentation เป็นการนำเสนอให้รู้ว่าในชั่วโมงนี้จะเรียนอะไร P ตัวที่สองคือ Practice เป็นขั้นของการฝึกออกเสียงและสำเนียงให้ชัดเจน โดยการอ่านตามจังหวะการตบมือ การเคาะ การทำท่า การเคลื่อนไหว และเสียงกริ่ง เมื่อนักเรียนออกเสียงและจดจำคำศัพท์ได้แล้ว ก็เข้าสู่การสร้างประโยคโดยใช้เทคนิค Discovery Learning
ผมจะใช้ภาษาจีนในการสนทนาระหว่างการสอน เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ระหว่างนี้นักเรียนต้องทำความเข้าใจในสิ่งที่ผมพูดจากสีหน้าและท่าทางของผมครับ เริ่มฝึกสนทนาจากคำสั้นๆ จนกลายเป็นประโยคที่ยาวขึ้นตามหลักไวยากรณ์จีน ขั้น Presentation และ Practice นี้ก็คือขั้น Processing ใน จี แพท ไฟว์ Step ครับ
ต่อจากนั้นก็จะเป็นการเข้าสู่กระบวนการของ R Reinforcement เป็นการเร้าหรือกระตุ้นด้วยเกม ช่วยให้นักเรียน Fun and Memorize เช่น เกมประลองความแม่นยำ ความไว ความท้าทาย การประจนภัย เกมอุปกรณ์ เกมแอปพลิเคชัน และอื่นๆ นักเรียนจะได้ปรับใช้ความรู้ให้เข้ากับเกมและสถานการณ์ ขั้นตอนนี้ก็คือการ applying and constructing the knowledge P ตัวสุดท้ายคือ Production คือการมุ่งสู่ผลผลิต โดยให้นักเรียนแสดงบทบาทสมมุติ การตอบคำถาม การแต่งประโยค การทำแบบฝึกหัด ทำคลิป หรือสื่อการสอน เพื่อเปิดโอกาสให้นักเรียนได้นำเสนอข้อมูลด้วยภาษาจีนหรือภาษาอื่นๆ ครูก็สามารถวัดและประเมินผลได้จากขั้นตอนนี้ นี่ก็คือการ applying the communication skill หลังจากนั้นก็จะเป็นการทำแบบทดสอบหลังเรียนผ่าน Google Form นักเรียนที่สอบผ่าน แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไป ก็จะได้รับเกียรติบัตรอิเล็กทรอนิกส์ทันที ขั้นตอนสุดท้ายของ จี แพท ไฟว์ Step คือ Self Regulating ขั้นตอนนี้ส่วนใหญ่จะให้นักเรียนแชร์ผลงานของตนเอง ผ่านแพลตฟอร์มต่างๆ บนเครือข่ายอินเทอร์เน็ต และนำความรู้ภาษาจีนที่ได้รับไปสอนน้องๆชั้นอนุบาล และชั้นประถมศึกษาปีที่ หนึ่ง สอง และ สาม ตามหลักพีระมิดแห่งการเรียนรู้กล่าวไว้ว่า การได้สอนผู้อื่นหรือนำไปประยุกต์ใช้นั้น สามารถทำให้นักเรียนจดจำความรู้ได้ประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์
จี แพท ไฟว์ Step ไม่ได้สิ้นสุดที่ขั้นตอนสุดท้ายครับ การเรียนรู้และคิดค้นสิ่งใหม่ๆ ยังคงโคจรไปตามกระบวนการ ทั้งหมดนี้ก็คือ Active Learning สไตล์การสอนภาษาจีนของผม ผมเชื่อว่าการสร้างความสนุกและแรงบันดาลใจในการเรียนรู้ให้กับนักเรียน ย่อมส่งผลให้เขาเป็นบุคคลแห่งการเรียนรู้ตลอดชีวิต อีกทั้งมีคุณภาพชีวิตที่ดีในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด ครับ 谢谢大家的观赏，再见。